เริ่มที่เด็กชายชาวบังกลาเทศเข้าไปแอบในตู้คอนเทนเนอร์ ขณะเล่นซ่อนแอบกับเพื่อน และถูกขังไว้ข้างในตู้เป็นเวลาถึง 6 ชั่วโมงครับ ออกมาจากตู้อีกที ไปอยู่ที่ประเทศมาเลเซียแล้ว บางคนก็คือดีแท้ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ <laughs> สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า วันที่ 17 มกราคม 2566 ขณะที่พนักงานที่ท่าเรือกำลังขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ออกจากเรือของบังกลาเทศ ทางพนักงานต้องรู้สึกตกใจสุดขีดเมื่อเห็นเด็กชายคนหนึ่ง ที่สับสน และก็ซูบผอมก้าวออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ และเด็กชายพูดคนละภาษา ทางพนักงานจึงสงสัยว่าเอ๊ะ เด็กชายอาจจะเป็นเหยื่อขององค์กรอาชญากรรมการค้ามนุษย์ ดังนั้นพวกเขาจึงโทรศัพท์แจ้งเจ้าที่ตำรวจทันทีสงสัยนะครับพูดคนละภาษากัน โดยหลังจากที่เด็กชายก้าวออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์เด็กชายมีรูปร่าง ผอมโซ และก็ดูสับสน ต่อมารถพยาบาลได้รับตัวเด็กชายไปที่โรงพยาบาลในท้องถิ่น ทางเด็กชายเปิดเผยกับเจ้าที่ตำรวจว่า เขาเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆในเมืองจิตตะกอง ประเทศบังกลาเทศบ้านเกิดของเขา โดยเขาเลือกเข้าไปแอบในตู้คอนเทนเนอร์ต่อมา ลอยหลับไหมพี่น้องโอ้ย เล่นซ่อนแอบ ไปหลบเพื่อนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ ต่อมาเด็กชายหลับในตู้คอนเทนเนอร์ ขณะที่ซ่อนตัวและหลังจากตื่นขึ้นมาจึงพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในตู้ แม้จะร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยิน อยู่ในตู้6 วันนะครับพี่น้อง ซึ่งถูกขนย้ายมายังท่าเรือเมืองกลังประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นระยะทางเกือบจะ 2,000 ไมล์ ขณะที่ทางการมาเลเซียยืนยันว่าเรื่องราวของเด็กชายไม่มีข้อสงสัย เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ และมาเลเซียได้เริ่มดำเนินการส่งตัวเด็กชายกลับประเทศบังกลาเทศ บ้านเกิดของเขาแล้ว พี่น้องว่าโชคดีและโชคร้าย ถ้าเป็นลักษณะนี้ ผมว่าก็โชคไม่ดีแล้วครับ จะโชคดีได้ไงเนาะไม่ได้ตั้งใจไปเนาะ แล้วที่สำคัญอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เป็นเวลาตั้ง6 วัน แต่6 วันนี้กินอะไรล่ะครับพี่น้อง มีน้ำกินไหมมีข้าวกินไหม คนเรานี่อดน้ำกี่วันตายแอดมิน
ถ้าอดน้ำน่าจะได้นานอยู่ค่ะพ่อแต่ข้าวนะ3 วันค่ะ
ใช่เหรอ
ประมาณ
ไม่ใช่อดน้ำตายง่ายกว่าอดข้าวเหรอ
ใช่ไหมน้ำ3 วัน
<laughs> ไม่ใช่น้ำ3 วันข้าว7 วันเหรอ
น่าจะประมาณ
แอดมินลองอดดูสิ
หอมเลยพ่อ
<laughs> หอมเลยพ่อ <laughs> แสดงว่าถ้าอดน้ำนี่อาจจะไม่ได้หลายวันนะ เพราะคนเรานี่ขาดน้ำ ไม่ได้นะ อาจจะ3 วันหรือเปล่า
น้ำ3 วัน
น้ำ3 วัน ข้าว7 วันใช่ไหม แสดงว่าที่เขาอยู่ตู้ คอนเทนเนอร์ เขามีน้ำกินเนาะ เนี่ยนี่อันนี้เขาไม่ได้บอกเอาไว้ว่าขณะที่ ไปเล่นซ่อนหาถือขวดน้ำไปหรือไม่หรือว่าในตู้มันมีอะไรที่จะพอประทังชีวิตได้หรือไม่อย่างไร หรือขนาดตู้ที่วางเอาไว้มีฝนตกไหมใช่ไหม <laughs> หรือสิกินน้ำหมอกน้ำค้าง หรือกินน้ำหิมะบ่ได้จังได <laughs> ถึงอยู่ได้นะครับเป็นเวลาถึง6 วัน ข่าวเขาบอกแค่นี้ ตอนนี้ประเทศมาเลเซีย ได้ส่งตัวเด็กชายกลับประเทศบังคลาเทศบ้านเกิดของเขาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง